ใกล้จะหมดปี 2020 กันแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกว่าปีนี้นี่วงการกล้องนี่แบบว่ามีปัญหาเลยครับ มีผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับ บางกล้องเนี่ยก็อาจจะเลื่อนเปิดตัวไปปีหน้าเลยนะครับ หรือว่าบางกล้องเนี่ยเปิดตัวมาแล้วต้นปีแล้วเจอสถานการณ์โควิดก็อาจจะไม่ปังอย่างที่คาดไว้นะครับ รวมถึงบางตัวเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการ supply ของนะครับ บางคนอยากได้แต่ตอนนี้คือของขาดตลาดนะครับ และวันนี้เรามาจัดอันดับกันว่าปีที่ผ่านมาครับ 2020 เนี่ยมีตัวไหนที่เป็นกระแสรุนแรงบ้าง ตัวไหนเด็ดตัวไหนต้องโดนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับ 5 ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเรากำลังจัดอันดับกล้องตัวโหดตัวแรงนะ แต่ว่าตัวหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ก็คือเจ้า GoPro 9 ครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นกระแสรุนแรงนะ แล้วก็ขายดิบขายดีนะ เพราะว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากครับ แต่ละอย่างที่ออกมาเนี่ย ทั้งเรื่อง 5K นะ ทั้ง 240 ใน Full HD นะครับ จะเป็น Hyper Smooth วงการ gimbal เนี่ยสั่นสะเทือนตั้งแต่ GoPro 8 แล้วนะ พอเป็น GoPro 9 เนี่ยเป็น Hyper Smooth 3.0 ครับ นิ่งกว่าเดิมครับ รวมถึงการแบบว่ามีเรื่องของ Time Warp ลูกเล่นในเรื่องของ Horizontal Leveling ครับ โอ้โห การจัดระนงระนาบต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยถึงขั้นทุบกระปุกออกมาจัด GoPro 9 กันเลยทีเดียวครับ อันดับ 4 ครับ โอ้โห ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ Canon R6 ครับ แม้ว่าเขาจะไม่ได้สเปครุนแรงเท่า R5 นะ ไม่ได้บ้าเลือดนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่าเป็นกระแสมากๆ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จะชั่งใจระหว่าง R5 R6 นะ เพราะว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยก้าวกระโดดจาก RP กับ R มาแบบไกลมากๆครับ ทั้งเรื่องภาพนิ่งนะ กันส่งกันสั่นในตัวที่ใส่มาแล้วนะครับ แล้วไปทำงานร่วมกับเลนส์บางตัวเนี่ยกันได้ถึง 8 stop ครับ โอ้โห รวมถึงเรื่องวิดีโอครับ ไม่ได้น้อยหน้าไปเลยครับ 120 เฟรมของเขาเนี่ยก็เรียกว่าเอาไป slow ได้แล้วนะ รวมถึง C-Log ครับ HDRPQ ครับ หรือว่าไฟล์ HEIF ที่ใส่มาให้เนี่ย โอ้โห เรียกว่าเบียดเบียดกับตัว R5 เลยครับ เพียงแต่ว่าตัดบางอย่างไปนิดหน่อยครับ ทำให้ R6 เนี่ยเข้ามาอยู่อันดับที่ 4 ได้แบบไม่ยากเลยครับ อันดับ 3 ครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นค่ายสีเหลืองนะสำหรับ Nikon เนี่ยปีนี้ก็อาจจะมีผลกระทบเยอะนะครับ ซึ่งมาออกตอนปลายปีเนี่ยก็คือ Z6 Mark II ครับก็เข้ามาอยู่ในอันดับ 3 เหมือนกันครับ ด้วย Dual Processor ของเขาครับ เรียกว่าปรับการทำงานนะต่างๆ ให้เร็วขึ้นนะจำนวนเฟรมเร็วขึ้นการประมวลผลต่างๆ เรื่องของสีเรื่องของอะไร Nikon เนี่ยเขาก็ กินอยู่แล้วนะครับ ใครที่เป็นสาย Nikonian เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น Z6 Mark II กันต่อครับผม จะย้ายค่ายนี่ไม่ได้เลย เพราะบางคนบอกว่าอารมณ์ของ Nikon เนี่ยต้องเป็น Nikon เท่านั้นนะ จะเป็นแบรนด์อื่นไปไม่ได้เลยครับ Z6 Mark II ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องฮือฮาสำหรับสาย Nikon เองครับ เพราะว่านอกจาก Dual Processor เขาแล้วเนี่ยยังมีการปรับปรุงเรื่องของ Movie IF ครับ โอ้โห เรียกว่าการจับหน้าจับตาการโฟกัสต่างๆเนี่ยก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะ รวมถึงการกลับมาของ SD card เนี่ยก็ถูกใจใครหลายๆคนครับ นั่นก็เลยทำให้ Nikon Z6 Mark II ครับเข้ามาอยู่ในอันดับ 3 ของเราครับผม อันดับ 2 ครับ โอ้โห หลังจากที่ปล่อยให้สาวกถ่ายวิดีโอรอนานครับโซนี่เขากลับมาแล้วครับสำหรับ A7S Mark 3 ครับ โอ้โห เรียกว่าจัดเต็มเรื่องวิดีโอมาแบบว่าสนั่นสะเทือนวงการวิดีโอเลยครับ เริ่มตั้งแต่การถ่าย 4K ครับ ได้ถึง 120 เฟรมนะ หรือว่าจะเป็น Full HD เนี่ย จัดไปเลยเต็มๆ 240 เฟรมโอ้โห เอาไปทำ slow นี่เรียกว่าเนียนกริบสุดๆนะครับ long shot วิดีโอครับ เรียกว่าถ่ายกันแบบไม่ต้องตัดเลยนะ ต่อไปนี้คือก้าวข้ามไปแล้วนะครับ กล้องถ่ายภาพนิ่งกลายเป็นไปถ่ายวิดีโอได้แบบว่าเต็ม max กันไปเลยนะ รวมถึงเรื่องของบิตสีครับ โอ้โหเขาจัดเต็มมาให้ครับ ใน RAW เนี่ยกดไป 16 บิตนะครับ หรือว่าการบันทึกลงไปใน CF Express ของเขาเนี่ย 10 บิต 422 นะครับทำได้ในการ์ดแล้วใน body แล้วนะครับ ไม่ต้องต่อตัวโมดกันอีกต่อไปครับ โอ้โห เรียกว่านั่นก็ทำให้วงการวิดีโอเนี่ยสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็กลายเป็นกระแสเลยว่า A7S3 เนี่ยของก็ขาดนะ เพราะว่าคนจองมัดจำอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากๆครับ และนั่นก็คืออันดับ 2 ของเราครับ และอันดับหนึ่งครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นกล้องที่หลายคนเนี่ยใฝ่ฝันนะครับโอ้โหเป็นกระแสมาตั้งแต่ออกนะ รวมถึงวันที่ตัว demo มานะครับ ก็ทุกคนก็มีการ live สดนะ กว่าจะมีตัวโชว์มานะครับ แต่ละคนก็อยากจะมาสัมผัสนะ เพราะว่าของเนี่ยขาดนะครับ แล้วก็เรื่องของการมัดจำเนี่ยป่านนี้ครับยังไม่ได้ของครบทุกคนเลยครับ คิดดูว่าแล้วกันนะว่าออกมาหลายเดือนแล้วครับ แต่ยังไม่ของนี่ยังไม่พอสำหรับลูกค้าเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ นั่นก็คือ Canon R5 ครับที่เรียกว่าปรับปรุงพัฒนาก้าวกระโดดครับจาก Canon R เนี่ยต้องบอกว่ามาไกลมากครับทั้งเรื่องการสั่นนะเรื่องการโฟกัส ตาครับการจับหน้าคนต่างๆเนี่ยโอ้โหเรียกว่าจัดเต็มครับเรื่องถ่ายภาพนิ่งนี่พิกเซลนี่จัดไป 45-46 ล้านนี่เยอะแยะมากมายครับรวมถึงเรื่องวิดีโอครับโอ้โห 8K ของเขาครับเอามาทำประโยชน์ได้มากมายครับทั้ง frame grab นะ cap ออกมาเป็นภาพนิ่ง 35 ล้านครับหรือว่าจะเป็นการถ่าย slow นะก็ทำได้ถึง 4K ครับผมโอ้โหรวมถึง HDR PQ ครับ C-Log ต่างๆครับโอ้โหเรียกว่าให้มาแบบว่าเยอะเกินราคาของ R5 มากๆครับทำให้ Canon R5 เนี่ยเข้ามาอยู่เป็นอันดับ 1 ของเราครับโอ้โหสุดยอดครับผม และนั่นก็เป็น 5 อันดับที่เราจัดมาให้ดูครับโอ้โหแต่ละตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นกระแสดังเปรี้ยงปร้างนะบางคนก็มีอยู่ในมือแล้วนะครับบางคนก็อาจจะย้ายค่ายมานะเพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆของเขาเนี่ยต้องเรียกว่าน่าสนใจมากๆครับและมาดูปีหน้าครับว่าจะมีอะไรออกมาครับอาจจะมี R7 ของ Canon นะอาจจะมี R4 นะครับหรือว่า Nikon เนี่ยอย่างที่ตัวที่จ่ออยู่กำลังจะออกเลยก็คือ Z7 Mark II ครับว่าจะมีลูกเล่นทีเด็ดอะไรครับรวมถึงฝั่ง Sony เนี่ยอาจจะมี A7 Mark IV ครับโอ้โหอันนี้ก็ ตัวแรกตัวที่3เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของเขาแล้วนะตัวที่4จะเป็นอย่างไรมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆครับรวมถึง GoPro 10 ครับโอ้โหอันนี้ก็เรียกว่า9นี่ก็แบบใส่มาเต็มแล้วนะ10นี่ก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรครับปีหน้าเรามาดูกันครับผม